วันที่ 30 มีนาคมของทุกปี เป็นวันไบโพลาร์โลก วันนี้นายแพทย์โกวิท นพพร จะมาไขข้อข้องใจเรื่องที่เข้าใจผิดของไบโพลาร์ไปฟังกันค่ะ
ครับไบโพล่าเนี่ยมันจะต้องมีอาการ ถ้ามองโดยสายตาทั่วไปก็เหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนะฮะคือไบโพล่าเนี่ยมันจะมีอาการเป็นสองขั้วคือขั้วคึกคักคึกคะนองกับขั้วซึมเศร้าแต่อาการของข้างที่เป็นคึกคักสนุกสนานครื้นเครงกับซึมเศร้าเนี่ยมันจะต้องกินเวลานานประมาณ1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์ขึ้นไปถึงจะเรียกว่าเป็นไบโพล่าถ้าอยู่ดีอาการคนที่เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ลักษณะของคนไบโพล่าแต่อาจจะเป็นลักษณะของคนวิกลจริตก็ทำอย่างนี้ได้คนที่กำลังอยู่ในภาวะเครียดทางอารมณ์จัดๆเช่นอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็อาจจะเดี๋ยวทำท่าเหมือนจะร้องไห้ไปเดี๋ยวพอตั้งสติได้ก็ยิ้มแย้มได้อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ไม่ได้จัดอยู่ในจำพวกไบโพล่า ความจริงตรงข้ามกันเลยนะฮะโรคซึมเศร้าเป็นส่วนหนึ่งของไบโพล่ามากกว่าเพราะคนที่เป็นไบโพล่าเนี่ยคือมันจะมีช่วงอารมณ์ที่ปกติของเขาแล้วเสร็จแล้วก็จะ พอเวลามีอาการขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแบบคึกคักคึกคะนองหรือบางทีอาการก็จะปรากฏออกมาเป็นอาการซึมเศร้าก็คือมีอารมณ์เศร้าอารมณ์หดหู่ไม่มีความสุขแล้วก็อาการที่จะประกอบด้วยกับซึมเศร้าจะก็เช่นนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงรู้สึกสมองไม่สั่งงานดูเป็นคนเฉื่อยชาหงุดหงิดกระวนกระวายนั่งไม่ติดมักจะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าแล้วก็ความคิดมีความรู้สึกอยากตายอันนี้เป็นอาการของฝั่งที่เป็นซึมเศร้าแต่ว่าถ้าหากเขาเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเขามีอาการซึมเศร้ามาสลับเป็นครั้งครั้งอันนี้คืออาการซึมเศร้านี้ก็คือส่วนหนึ่งของไบโพล่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าไบโพล่าเป็นส่วนหนึ่งของอาการซึมเศร้าคำว่าไบโพล่าเนี่ยเราเน้นที่อาการคึกคักสนุกสนานครื้นเครงมากกว่า ส่วนใหญ่คนไข้จะมาหาเขาจะบอกว่ามาต้องการมาตรวจดูว่าเป็นไบโพล่าไหม แล้วเขาก็จะบอกว่าเขารู้สึกว่าอารมณ์เขาเนี่ยไม่นิ่งบางทีก็บางทีอารมณ์เขาก็ดีบางทีเขาก็เศร้าเขาก็บอกว่าสงสัยตัวเองเป็นไบโพล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะก็คืออย่างว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นข้างคึกคักหรือที่เรียกว่าเมเนียเนี่ย เขาจะต้องมีอารมณ์ครื้นเครงสนุกสนานมีความสุขมากๆมีความมั่นใจในตัวเองสูงๆอยากจะทำอะไรที่เสี่ยงๆกล้าลงทุน ชอบซื้อของบางคนก็ซื้อของแจกคนอื่นนะแล้วก็บางทีก็จะมีความเข้าใจในตัวเอง ผิดไปจากความเป็นจริงคือคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งเกินมนุษย์ธรรมดาทั่วไปถ้ามีสุดขั้วมากๆก็จะเป็นอย่างนี้คนไข้ที่มาหาเราเนี่ยที่มาหาด้วยอาการเมเนียจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นไบโพล่าเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตอนที่กำลังคึกคักมากๆเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาปกตินะคนที่เข้าใจผิดกันส่วนใหญ่ที่บอกว่าตัวเองไบโพล่านั้นคือเขาสับสนระหว่างอาการเมเนียกับอาการที่อารมณ์ปกติกับอาการซึมเศร้าว่าการที่เขามีอาการซึมเศร้าเป็น อาจจะเป็นบางวันแล้วก็มีอาการปกติอารมณ์เป็นบางวันเขาก็จะเหมาว่าตัวเองเป็นไบโพล่าได้แต่บางคนเนี่ยนะฮะความเข้าใจผิดอย่างนึงก็คือคนไข้บางคนเนี่ยจะให้ความสำคัญตรงว่าอะไรทำให้เขาเป็นไบโพล่าเขาก็จะมาเน้นว่ามันต้องมีเหตุการณ์อย่างนั้นต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ต้องมีความรู้สึกผิดหวังกับชีวิตต้องมีวิกฤตการณ์ในชีวิตมากๆแล้วเขาก็จะมีอาการ ไม่สบายใจแล้วเขาบอกเขาเป็นไบโพล่าอันนี้ทางจิตแพทย์จะต้องเป็นคนแยกแยะว่าจริงๆแล้วมันเป็น ไบโพล่าหรือว่าเขาเนี่ยได้รับกระทบกระเทือนใจจากวิกฤตการณ์ทางชีวิตอย่างอื่นๆที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการซึมเศร้าหรือว่าเกิดอาการหงุดหงิดกระวนกระวายขึ้นมาแต่ส่วนใหญ่พวกที่มีปัญหาทางด้านปัญหาชีวิตที่หนักๆเนี่ยมันจะไม่ออกอาการเมเนียเพราะว่ามันจะออกไปทางกังวลหงุดหงิดท้อแท้ซึมเศร้ามากกว่า